สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการบางท่านอยากจะเปิดร้านขายของเล่นที่สะพานเหล็กหรือเปิดร้านขายของเล่น online แล้วอยากจะรู้ว่าเอ้ยเราเอาของเล่นจากไหนที่ สามารถนำเข้ามาในราคาที่ต้นทุน สามารถแข่งกับ จีนได้หรือแข่งกับร้านอื่นได้ทางเราก็แนะนำนะครับฮ่องกง ก็มีทั้งฟิลฟิงเกอร์โตโตเลโก้ของเล่นลิขสิทธิ์แท้ นี่คือคำค้นหานะครับ เรารวบรวมไว้ให้ท่านนะครับ ลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป ท่านก็นำไปค้นหาใน Google ได้เลยอ่ะสมมติเอาคำนี้ไป นะครับ Toy Supplier HK ท่านก็ หรือว่าท่านต้องการสินค้าเป็นโมเดลเฉพาะท่านก็หาไปเลย เดี๋ยวผมใช้คำว่า Toy ใช่ไหมครับ ท่านอาจจะใช้คำว่า Toy Model เห็นไหมก็จะขึ้นมาครับ มอเตอร์เนี่ยเห็นไหมก็จะขึ้นมาแต่ สินค้าก็จะขึ้นมา แล้วก็อันนี้ ผมแนะนำเว็บไซต์ให้แล้ว ลิงก์นี้ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับอันนี้ Hot Toy ก่อน Hot Toy นี่ก็จะมีสินค้าให้ท่านเลือกมากมาย อันนี้อาจจะเป็นแนวมาเว แนวนั่นนะครับผม แนวของอเมริกานิดนึงแต่ถ้า ท่านต้องการประเภทไหนท่านอาจจะพิมพ์ใน Google หาได้เลย เช่นว่า สมมติต้องการ Pop Mart ไม่รู้มีไหมครับซัพพลายเออร์ Pop Mart เขามีผู้ผลิตเจ้าเดียว ท่านก็ลองหาดู Five Finger หรือว่าจะเป็น เนี่ย Pop Mart ของ HK ก็มีครับ ท่านก็ไปสั่งได้ หรือว่าท่านต้องการ ตอนนี้ผมโมเดล onepiece นะฮะก็มีพีบันไดของฮ่องกงขึ้นมานะครับ ท่านก็ไปสั่งได้แค่ครับ แค่ขอให้มี คำว่าฮ่องกงลงท้าย ท่านก็เปลี่ยนคำนี้ไปได้นะครับผมเมื่อกี้เรามาดู ก็จะเป็นของอเมริกานะครับ ที่เรานั้นมา ก็ VTech เพื่อการศึกษา ก็จะมีท่านก็ ขายหลายแนวได้ไม่ว่ากัน แล้วก็พยายามแนะนำหลายแนวครับ นี่ครับส่วนขั้นตอนการนำเข้า จากฮ่องกงมาไทยก็ติดต่อได้นะครับ Gealton Import Line Official @272 VXIPR เราบริการนำเข้าสินค้าของเล่นจากฮ่องกงมาไทยนะครับผมท่านต้องการเปิดร้านขายของเล่นที่สะพานเหล็กหรือขาย online ก็แนะนำได้ครับผมทางเรายินดีให้บริการสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดี